ຢູ່ເຮືອນຕາໜວດນີ້
ໝ່ອງເກົ່າໝ່ອງເດີມ.
ດຽວຊິຖາມໃຫ້ຫາຍຂ້ອງໃຈເນາະວ່າສອງຄົນນີ້ຄັບເປັນຫຍັງກັນ ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ມາຢູ່ໃກ້ ບາງຄົນກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈນະ. ບໍ່ ເຈົ້າເປັນຫຍັງກັບເມຍຂ້ອຍນີ້?
ເອົ້າ
ເຊື່ອໄປໃສ່ຫຍັງ?
ຈັກ ຍັງບໍ່ມີແນວໃສ່
<laughs> ແຕ່ເອົາໄວ້ກ່ອນເນາະ.
ເອີ ເອົາຖືເມືອກ່ອນ
ບໍ່ແນ່ລະຫວ່າງທາງ
ບໍ່ໄດ້.
ອ້າວ
ໄກ່
ຈັກອີຫຍັງເລີຍລະຫວ່າງທາງ. <laughs> ໂອ້ ໄປທຸກຄົນ ບໍ່ມານມື້ນີ້ <laughs> ດຽວເບິ່ງລະຫວ່າງທາງເພື່ອຮອດເຮືອນ ອາດຈະມີອີຫຍັງສັກຢ່າງນະ.
ແລ່ນລັດໜ້າ
<laughs> ຕຳເອົາຮະ ແຖວນັ້ນແຫຼະ. ຍິງຖືກແລ້ວກໍເວົ້າກັນວ່ານັ່ງເບິ່ງກ່ອນວ່າ ເຜື່ອມັນມີອີກ. ພີ່ ອັນນີ້ ນີ້. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກະເຮົາມາຫາຕໍ່ນົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນົກ ເບິ່ງເອົາວ່າມັນຄືນົກອີ່ຫຍັງນະ. ມື້ນີ້ກະມາກັບຕາໜວດສອງຄົນພີ່ນ້ອງ ຕາໜວດຈັບກ້ອງໃຫ້ເນາະ. ອຸປະກອນເຮົາກະມີຂຶ້ນ ແລ້ວກະຫຸ່ນ ຫຸ່ນໄດ້ນີ້ນະ.
ໄປ ໜັກກະດອກຫຸ່ນກະ
ຫຸ່ນໄມ້. ດຽວຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນ ແຕ່ວ່າເຮົາເຫັນນົກແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້. ມັນຢູ່ນີ້ ຄັນໂຕນະ
ໄດ້ຍິນສຽງພ້ອມ.
ນີ້ຍັງຮ້ອງຢູ່ ຢູ່ເທິງພຸ້ນ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍໄປລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານົກໂຕນີ້ເຮົາຫາກໍເຄີຍຕໍ່ໄດ໋ ແມ່ນບໍ່ຕາໜວດ?
<laughs> ແມ່ນ. ບໍ່ ອັນນີ້ເຄີຍຕໍ່ເທື່ອໜຶ່ງກັບພານແອດ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ນະ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມາລອງເບິ່ງເທື່ອທີສອງ.
ລອງເບິ່ງມາກັບຂ້ອຍ ຄົນໝານ.
ເອີ ເອົາ ເອົາ ສາທຸລະ.
ດຽວຄ່ຳຫັ້ນນະທຸກຄົນ ຍ່າງລົງໄປຫັ້ນເລີຍນະ ນົກນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະຊິຂຶ້ນໃຫຍ່ນີ້ກໍຊິໄດ້ບໍ່?
ເຜື່ອໄວ້
ໄປຢູ່ທາງພຸ້ນໂລດ ຂຶ້ນໃຫຍ່. ດຽວຂຶ້ນໜ້ອຍບັກນີ້ ຍາວມານີ້ນະ. ກໍຄືບ່ອນທີ່ເຮົາຈະໃສ່ນີ້ກໍວ່າແລ້ວກໍບໍ່ງາມປານໃດເນາະ.
ມັນຍັງບໍ່ຄັກ.
ແມ່ນ ມັນບໍ່ກ້ຽງ ຖ້າເປັນອຸ່ມແລ້ວກະກ້ຽງຢູ່ລຸ່ມນະຄັກເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່ານົກກວັກມັນມັກແບບນັ້ນນະ. ແຕ່ກະດຽວລອງເບິ່ງທຸກຄົນ ດຽວປັກຂຶ້ນກ່ອນ ຈັ່ງຖ້າເບິ່ງນຳກັນ. ຄັນມັນຂຶ້ນ ມັນໜ້າຈະຂຶ້ນມາແຖວນີ້ ເພາະວ່າມັນເປັນໜອງຜັກຕົບຫັ້ນນະ. ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ດຽວປັກຂຶ້ນກ່ອນ ຈັ່ງເວົ້າກັນໃໝ່ທຸກຄົນ. ນີ້ ຫຸ່ນເຮົາຢູ່ນີ້ນະທຸກຄົນ ເຮົາປັກຂຶ້ນນະ ອ້ອມອຸ່ມໂຕນີ້ເລີຍ. ດຽວເຮົາຈະໄປຫາບ່ອນລີ້ກ່ອນ. ປານນີ້ເດີ MP3 ເດີ. ມິດອິມຊິມ.
ໄປໃສ່ລູກປືນ.
บ่ถืกเบิ่ง ค่อยลองเบิ่งดู อยากยิงนำเด้ ต่อนกกินนี่ก็บ่ได้ทุกคนเลย แต่ว่ามาเห็นระหว่างทางนะ <laughs> ใบกะเพรามันงาม พอหนวดก็เอาเต็มกำบักใหญ่เลยพู้นนะ
เอา
เจียไปใช้หยัง
จักยังบ่มีแนวใส่
<laughs> แต่เอาไว้ก่อนเนาะ
เออ เอาถือเมือก่อน
บ่แน่ระหว่างทาง
บ่ได้
อ้าว
ไก่
จักอีหยังเลยระหว่างทาง <laughs> โอ้ ไปทุกคน บ่มานมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งระหว่างทางเพื่อฮอดเฮือน อาจจะมีอิหยังสักอย่างนะ
แล่นลัดหน้า
<laughs> ตำเอาฮะ แถวนั้นแหละ <laughs> โอ้ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปเบิ่งเด้อ เจ้าเล็งไว้เด้อ เจ้าเล็งไว้ก่อนเด้อ ตอนนี้มาเฮา โอ้ย ไปแล้ว คิดว่าถืกเลยซั่นดอก แน่
เห็นบ่ มันจะหัวมันนี่ไง
โอ้ย บ่ถืกจ้อย ไปเมือ
ต่อเบิ่งมันมีหลายโตเด้
เออ เมื่อกี้นี่ก็ลองแล้วทุกคนเลย โอ้ย ผิดพลาดนะ มาได้ยิงโลด แต่ว่าบ่ได้นี่มันบ่คักปานใด
โอ้ ตัวหนึ่งครับ
แต่ก็เดี๋ยวจะลองต่อเบิ่งอีกก่อนเพิ่นว่า
ต่อตอนนั้น
เห็นบ่ เห็นบ่ ตอนนี้เฮาก็มาต่อนกอีลุ่มแล้วทุกคนเด้อ เดี๋ยวต่อจุดนี้เฮาก็จะได้เมือแล้ว จุดเดียวค่ำเลยนะ ตอนนี้กำลังหาบ่อนลี้ เรียบร้อย ถ้าเบิ่งอีกก่อนบ่ คือว่าเห็นมันมาสองโตนะ
เห็นบ่
น่าจะลงหลุมพุ้นตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกก่อน ตอนนี้เพิ่นยิงถืกแล้วตัวหนึ่งนะ
หวังว่ามันสิบ่เลือไปไกล
เออ บ่ไป บ่ไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวออกได้ กำลังสิมืดพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนกโตที่ยิงหั่นแหละ หวังว่ามันน่าจะอยู่อยู่ได้ นี่บ่อนเฮาลี้กะ หัวโพดนี่นะ บ่อนนั้น บ่
คักแน่เลย
เบิ่งเขามันบ่มีสิทธิ์ไปเลยนะ
นี่ เห็นแต่ขนอยู่
ใช่
นี่ขน นี่ขนมัน
แต่คน ข้อยกะว่ามันบ่มีสิทธิ์ไปเลยได้ คือว่าง่อยโลด
ไม่ บ่เคยอยู่กับหม่องจักเทื่อ
นี่เห็นแต่ขน เอานำหาเบิ่งบาด
ไปไกลนี่เว้นเลย
เออ ยิงถืกแล้วก็เว้ากันว่านั่งเบิ่งก่อนว่ะ เผื่อมันมีอีก พี่ อันนี้ นี่
เออ อันนี้ ไปได้บ่ไกลคือว่าเด้ทุกคน เด้
งามๆ โอ้ มันๆ ทุกคน
คักปานนะ
เต็มหนึ่งเนาะ รอบค่ำๆ กะตั้งใจก็บ่ได้ตั้งใจมาใส่มันดอก ไปใส่นกกวักพู้นแหละ แต่มันบ่ได้นะ ก็เลยระหว่างทางก็เห็นผักกะเพรางามก็เก็บผักกะเพรามานำ แต่ว่าพรานนวดเพิ่นว่า มื้อเช้านี่ข้อยไปนาเจ้าน่ะเห็นนกว่ะ นกอันนี้แหละ สามโต
แต่บ่แม่นอยู่ทงนี่ อยู่ยับปานนี้หน้อยหนึ่ง
บ่อนเฮายิงกินนี่แหละ
เออ สามโตพุ้น ไล่หยอกกันอยู่
สบอก็สิได้สองโตกันจ้ะ
เสียดายยิงบ่ถืกบาทหนึ่งเนาะ
ไป จังไดก็ได้กินแล้วมื้อนี้นะ
เฮ้ย ไป
กินข้าวแล้วยัง
หาได้
โอ้ อาหารดีเนาะ
บ่อนกินก็คักเลย นั่งโต๊ะกิน
เด้ มานได้มื้อนี้ไหน
นั่นเหรอ
เอ้า หั่น อะโกย โอ้ย เหมือนหมูเนาะ มาฮอดแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในเฮือนเขาตะนวดนี่แหละทุกคนเลย กินข้าวแล้วก็จะได้ออกนา บ่แม่นบ่มีเฮือนนะ แต่ว่ามันก็ส่ำเฮือนเดียวแหละ ใกล้ๆ กันนึง แต่ก็เฮ็ดกินแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำมากินแล้วก็ออกนาคือเก่ามื้อนี้ แต่ว่าอยู่เฮือนเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขากินหยัง เดี๋ยวก็เมือเบิ่ง แล้วก็เอาผักกะเพรามาห่อ
ฮะ
นี่ผักกะเพราก็งามๆ เลย หักเอาเลย เพราะว่ามันหลายแฮงนะ เก็บเอาระหว่างทาง
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เหลือเลย ลูกไผนี่ อ่ะ เดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก่อนจังเบิ่งนำกันทุกคน คลิปนี้อาจจะบ่ยืนยาวปานใด เดี๋ยวซอยกันเฮ็ดกินก่อน เฮ็ดครัวเนี่ย ดังฟืนดังไฟ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดผัดกะเพราพี่น้อง เป็นผู้ช่วยได้
แข่งกับกะเพราหมู
กะเพราหมูได้ มื้อนี้ได้กินของฝากของต้อนได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่ผู้ก็ได้กินนำอยู่ได้
ถือว่าเจ้าได้กินนำหลังนะ แม่ปุ้งเจ้าได้กินก่อน แม่ปุ้งเจ้าได้สองพูดปุ๊
โอ้ แบ่งมาเฮือนแล้วเนาะ
แบ่งไปฮู้แน่ ของแบ่งพูดข่อยแน่ พูดบ่าวนิวแน่
บ่ได้กินปลากะยังพอได้กินนำอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อาจจะบ่ได้ของสดของอันนั้นกะยังได้กินกะยัง
ว้าย มาฮอดเมื่อวานน่ะก็ไปให้ลูกก็สดสำนั้นละ
เดี๋ยวเฮาบ่ได้กินนำเนาะ
เอ้ย มีแต่ไปบีบลูกออก
<laughs> รอบหน้านี่ยันอดบ่ได้อยู่ อันนี้ก็อดมาจนเดือนหนึ่งแหละยังอยู่กำเลยบ่ได้จมเลยพี่น้องว่าให้ฟังซื่อๆนะเดี๋ยวสิผัดกะเพรามื้อนี้พานวดสิผัดกะเพรานกสู่กิน เฮาบ่อยากโซ่สีมือนะ เดี๋ยวติดใจ
นี่
ถึงแม้นเฮาสิบ่ได้ไปป่านะทุกคน แต่ก็ได้กินอยู่ซี้นหมูนี่เด้ ซี้นหมูป่าได้นี่นะ
เออ
สีมือเจ้าบ่ผัดเนี่ยฮะ
ฝีมือแม่บ้านเขาผัดให้นะ
เจ้าบ่ผัดเนี่ยฮะอันนี้ไหนมึงชิมมึงก่อนเด้อซะ หมูป่าบ่ หมูป่าแท้ๆนี่นะ มึงซิม
ปากคักๆแท้ๆเลยนะ
คันซิมคือเบาไก่นี่สองคำหมดเลยได้นี่นะ ยังฮ้อนๆอยู่เลย แซ่บเลย เฮ็ดขายได้เลยเด้
โอ้ปานนั้นผม โอ้จะสิเศร้าเฮ็ดแต่ YouTube แล้วจะไปเปิดห้างขายเครื่องเมียแล้ว
ป้าเถอะ เอา เดี๋ยวทาผัดนกก่อนทุกคนนะนี่ตัวนี้เราซับเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ อาบังหนวดเพิ่นสิผัดนะ จักสิแซ่บซ้ำเมียหรือบ่มื้อนี้ เจ้าว่ามันกุ้ยบ่
มันมีเป็นกุ้ยแต่มันเขียวๆนะมันไม่กิน
ย่ามันเป็นน้ำหมูเถิกนั่นแหละ
โอ้ยเอาหักออกมาเนี่ย
คันไปแล้วเธอนาแล้วยิ่งเอาหมูแม่ไหม
อันนั้นนั่นบ่
หมูเถิกนะบ่เอามันจะกุ้ยเมียคอยบ่มักว่าสิ
โอเค
มันจะคิ้วๆอันนี้นี่
โอ้ย
มันปนกับซีนไก่นะมั้งนั่นนะ
บ่เกี่ยวโอ้ตัวนั้นแห้งแซ่บเลยตัวน่ะ
โอ้มันแซ่บเลย
มันบ่สดเนาะ
คันสดๆนะ
คันสดๆนะข่อยย่านเจ้าเรียกเห็นซอกไก่นะ
นั่นมั้ง
โว้ย
กว้างฮอดไก่ล้านมั้ง
ไก่ได้บ่เป็นไก่ใด
เอ้าไก่แล้วก็ยังมากว้างฮอดไก่ล้านหัว
โอ้ยกว่าแล้วเนาะไก่ไผสิไปนับ
โอ้มันไกลกันแท้
ตัวนี้ซอยจุซอยจำก็ได้เนาะ หมูนี่มันซอยจำบ่ได้เด้ซอยจุบ่ได้เด้ จุขี้เพียมันบ่ได้เด้เฮ็ดจังได๋นี่ขาวไอ้แตะอยู่คือเฮ็ดให้เด็กน้อยนี่ ซิมพี่น้อง
ยันบ่เผ็ดบ่
ยำบ่เผ็ดนี่ใส่ใบกะเพราพร้อม สิซ้ำอยู่บ่อันผัดกะเพราเมียเจ้าเฮ็ดนี่
ลองก่อน ข่อยนี่เป็นคนสอนให้เมียเขาเฮ็ดนะ โอ้ย น่าเผ็ดบ่บัดนี่
พอดีแซ่บ
เอาผักกะเพราลงเผ็ดขึ้นเติมอีกหน่อยหนึง โอเคเลยสิ
โอเคโอเค
นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ นี่อยู่เฮือนตะนวดนี่
มองเก่ามองเดิม
เดี๋ยวสิถามให้หายข้องใจเนาะว่าสองคนนี่ครับเป็นหยังกัน
ไป
เฮาจึงได้มา อยู่ใกล้บางคนก็ยังบ่เข้าใจนะ
อืม
บ่
อืม
เจ้าเป็นหยังกับเมียข่อยนี่
เป็นน้องลาว
เออเป็นน้องเมียเนาะ
อืม
เอา ซ้ำนี่แหละบ่ถามหลายดอกเดี๋ยวกินข้าว
อาติกินบ่มานั่งไว้
เดี๋ยวจะ มีบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือ มาดุแท้เฮือนตะนวด
ลูกเอ้ยลูกน้อง
เออลูกเอ้ยลูกน้องอยู่ใกล้กันพร้อมแปะกันเลย
เอ้าลูก
เอาเดี๋ยวกินข้าวนำกันทุกคนเลย นี่แหละ ผัดกะเพราหมูป่านี่บ่ได้เข้าป่าก็ได้กินนำอยู่
ใช่ปะวะไปเห็น
แล้วก็นกหามาหมาดๆมื้อนี้
อืม
เอากินข้าวทุกคน ถึกใจ
เป็นไดหมูลิน เป็นหัว
นี่ก็กะเพราคือกันแหละ เด้อพี่น้องเอ้ย
ร่มแล้วร่มแล้วเบิ้งเบิ้ง
รอบหน้าเนี่ย
เอาเลย
จะขึ้นป่าน้ำนะ
อืม
เหตุผลที่เฮายังไปป่าบ่ได้เนาะ ส่วนเฮานะทนบ่ได้แล้ว ในมื้อ
ไปเห็นยัง อยู่ช่างก็จะกินอยู่หมูกะ
กินกับบ่คักปะเด้
อืม
อยู่เฮือนก็ได้กินอยู่หมูกะแต่บ่คักบ่คักคือไปหาเอง ได้บ่ได้ก็ได้ไปนำหมู่ก็ใครแน่นะ แซ่บๆน้ำพันทุกคนนะ กะเพรานก ผักกะเพราก็เก็บเอานำทางบักหลายๆนึง
ลูกโดดเนี่ยไม่ได้ว่าแต่นกอันนี้ลูกโดด หมูก็ยังตายอัน
คักอะไรเด้ผักกะเพราเนี่ย
เราคือเศร้าไว้เถอะ ลูกโดดมิ่งมากึบกับไปหอดหูเลย
ลูกโดดฮะนะ
อืม
อันนี้บ่ลูกโดดนะ
อืม
มาโดดจาก3ลูก เรียบร้อยทุกคน อิ่มเรียบร้อยนะ กินข้าวกัน เอา กินข้าวแล้ว แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้าน แล้วก็บ่แม่นกลับบ้าน เดินทางกลับนาเฮา แล้วก็คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้มอดไว้ส่ำนี้แหละ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าต่อไปเด้อทุกคน